รายละเอียดเดี๋ยวท่านเป็นคนนั่นนะ เรียนสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ การจับกุม ผู้ต้องหา4 คนครั้งนี้ ได้ของกลางยาบ้า 179,400 เม็ด เขตเกิดพื้นที่ จังหวัดสมุทรสาคร เป็นผลสืบเนื่อง จากการข่าว ของอดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ ซึ่งได้ บูรณาการอย่างต่อเนื่อง จนนำมาสู่การจับกุมได้ในวันนี้ รายละเอียด ท่านผบ.ตร.ท่านเลขาปปส.มอบหมาย ให้ ผู้บัญชาการ ปราบปรามยาเสพติด เป็นผู้แถลง กับสื่อมวลชน ผมในฐานะเป็นฝ่ายการเมือง ต้องขอขอบคุณ พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ ถึงแม้ ท่านเกษียณไปแล้ว ก็ยังมีความห่วงใย ช่วยเหลือการข่าวและการทำงาน ของตำรวจ ด้วยดีเสมอมา เชิญท่านผู้บัญชาการปสครับ
ครับสำหรับคดีนี้นะครับก็กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของ จีนห่อจากที่ชัยปราการนะครับก็เป็นพวกที่เอาของมาเก็บไว้ข้างล่างส่วนตัวคนขนลงมาเนี่ยจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มมงนะครับก็ ของเนี่ยมาแล้วก็จะกระจายในพื้นที่ ล็อตนี้เนี่ยที่จากการซักถามนี่ก็เอาของไปส่งไป2กล่องแล้วนะครับเพราะนั้นก็ที่เหลือนี่อีก ทั้งหมดก็ เกือบ 1.8 ล้านนะครับเป็นตามที่ท่านรองพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็ ส่วนการขยายผลเนี่ยขยายอยู่นะครับก็คิดว่าการขยายเนี่ยมันก็คงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ให้มาตั้งข่าว สื่อซักข่าว นี่เป็นคน เมียนมา จีนห่อไทย
นี่เป็นคนขับรถครับ คนนี้เป็นคนที่รับการติดต่อในเรื่องการรับ
ไอ้หนู เอ็งอายุน้อยๆทำไมมันทำงานใหญ่ขนาดนี้วะ ฮะ เอ้าสมมติว่าอาอยากทำมั่งอ่ะใครมันจะมาจ้างวะ ได้เงินเท่าไหร่ แล้วจะไปขายให้ใครอ่ะ
ไม่ทราบครับเขาจะโทรติดต่อ
เป็นระยะระยะ
เขาจะโทรติดต่อมาว่าจะส่งให้ใคร
มีเมียยัง เนี่ย
นะครับ
ของภรรยาเหรอ ได้เมียพม่าเหรอ ไปได้มาจากไหน
ทำงานอยู่โรงงานไวๆครับ ทำงานไวๆเขตบางขวางนะครับ
อ๋อ
อยู่พื้นที่10 ปีแล้วครับทำงานตามโรงงานในพื้นที่ ก็เปลี่ยนโรงงานไปเรื่อยๆ
ก็ไม่รักดีก็ช่วยไม่ได้ ก็ว่าไปตามเหตุการณ์ ท่านเชื้อลูก
ไม่ท่านว่ายังไงอะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มขนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ก็พวกนี้ก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ก็ขาใหญ่มันยังอยู่ในเรือนจำ ก็เป็นที่รู้กันอยู่ แต่รอบเนี้ย ทางท่านอดุลได้เขียนแผนไปแล้ว ท่านพงศพัฒน์ก็เห็นด้วยผมเห็นด้วย คือเราปราบปรามเนี่ยเด็ดขาดจริง เราต้องป้องปรามป้องกัน แล้วบำบัดรักษา เมื่อสักครู่ผมประชุมมหาดไทย เมื่อก่อนผมไม่พูดไม่ได้ ตอนนี้ผมเป็นกำกับมหาดไทย ผมบอกนายอำเภอผู้ว่า อย่าออกใบอนุญาตให้สถานบริการมากนัก ไอ้ที่แล้วก็แล้วไป จากนี้ต่อไปไม่ได้ มันเยอะ มันก็เป็นแหล่ง ยั่วยวน มันก็ เสริม demand เสริม potential demand จากนี้ต่อไปไม่ได้ แล้วผู้ว่าก็รับปากแล้วก็จะช่วย ปลัดกระทรวงรับปาก